สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาบรรจบแล้วนะครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ เราอยู่ในอุโบสถของวัดก็สวยงามใช้ได้เลยนะครับ คล้ายๆกับ วัดที่พิษณุโลกนะฮะ วัดพุทธชินราชนะครับลักษณะคล้ายๆกันเลยนะ ก็มาสักการะนิดนึงเป็น สิริมงคลให้กับตัวเองนะครับเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับ มาทำอะไรก็มาไหว้พระก่อน หลังจากนั้นเราค่อยไปเที่ยวต่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดนะครับร่มรื่นมากมีธารน้ำไหลผ่านด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน บริเวณรอบๆวัดครับ นะครับหลังจากที่เราออกมาจากอุโบสถนะครับ อุโบสถอยู่นู่นนะครับ ขวามือเรานะฮะ ทางไป ลอดประตูพญาไม้มงคลนะครับ ต้นสมพงษ์อายุกว่าร้อยปีนะครับโอ้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ห้าร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับห้าสิบเมตรเดินไปแป๊บเดียวไป มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นสมพงษ์นะครับ อายุกี่ร้อยปีนะ หนึ่งร้อยปีเนาะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปคู่กับต้นไม้นี่นะครับ ซึ่งต้นไม้นี่มันจะมีอุโมงค์ให้รอดอยู่นะครับ ข้างๆกันนี่ก็ต้นชนิดเดียวกันนะครับแต่ว่ายังไม่โต เท่าไอ้ต้นนี้นะครับ เริ่มเทิมเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราลอดอุโมงค์กันครับ อันนะฮะตอนนี้เรา เสร็จจาก การถ่ายรูปที่ ต้นสมพงษ์แล้วนะครับ ก็มีให้เดินทางต่อไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะไป ดูต้น พระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งทางเดินก็จะ อยู่ในป่าอย่างนี้เลยนะครับ เสียงจิ้งหรีด ไม่ดูวังเวงไง อากาศเย็นมากเลยนะ แต่มันอบๆยังไงไม่รู้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวถึงต้นห้าพระองค์แล้วถ่ายให้ดูครับ อ่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ก็แปดคนโอบนะครับ ส่วนทางที่เราเดินมานู่นครับโอ้โห ลำบากนิดนึงครับ ก็ ไม่เคยเห็นนะครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ที่ใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งผลมันจะเหมือน มักกะดีผลป่ะ ที่ว่าคนเอาไปใส่เกาะกันนะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับได้มาเห็นต้นไม้ของจริงแล้ว โอ้ตอนนี้เราออกมาจากในป่าแล้วนะครับ กลับมาหน้าอุโบสถ ได้ยินเสียงน้ำไหลครับ เป็นวัดที่บรรยากาศดี มากๆเลยนะครับ เหมือนมีลำธารนะครับหน้าธารนะ อ๋อนั่นเป็นสะพาน สะพานขึงเดินข้ามไปอีกฝั่งนึงคนก็ไปถ่ายรูปกันตรงนู้น โอ้นึกว่าอะไรครับ โอ้โห
มีปลาเต็มเลย
อันนี้ยังไม่ค่อยหน้าน้ำเท่าไหร่นะนี่ถ้ามีน้ำนี่จะสวยมากกว่านี้ในปลา โอ้ปลาเพียบเลยครับ นี่เป็นปลาพวง สายพันธุ์เดียวกับ น้ำตกพวง ดูร่มรื่นมากนะครับอันนี้บรรยากาศข้างๆวัดนะฮะ เดี๋ยวเราคงจะ ออกจากวัดนี้แล้วแหละ นี่บรรยากาศรอบๆภายในวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้นไม้เพียบเลย เผื่อใครที่ยังไม่เคยมานะครับวัดเขาบรรจบ อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละ อันนั้นคุณป้าเขาลงไปทำอะไรนี่ อ่าครับเดี๋ยวเรา ย้ายไปสถานที่ใหม่ครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศละ หิวข้าวเหลือเกิน โอเคนะครับ สวัสดีครับ